ลดความอ้วนอย่างไรให้ยั่งยืนนะคะ กลับมาพบกันอีกแล้วค่ะ กับหมอดาวคุณหมอพริตตี้นะคะ และในวันนี้ค่ะสิ่งที่หมอดาวจะพูดนะคะ เป็นสิ่งที่หลายคนคาดไม่ถึงเลย นั่นก็คือเรื่องของชุดออกกำลังกายค่ะ เครื่องแต่งกายค่ะ หลายๆคนนะคะก็จะสงสัยว่าเอ้ยทำไมจะต้องแบบแต่งกายให้มันหรูหราแฟชั่นแบบโอ๊ยเปลืองเงินเปลืองทองบอกเลยว่าหมอดาวเนี่ยนะคือเป็นคนหนึ่งที่มีความเขียมพอสมควรแต่สิ่งหนึ่งที่หมอดาวให้ความสำคัญคือชุดออกกำลังกาย เสื้อผ้าในการออกกำลังกาย ถามว่าทำไมเหตุผลก็เพราะอย่างนี้ค่ะพวกเราคือการออกกำลังกายเนี่ยไม่ใช่ว่าคุณจะต้องหรูหราหมาเห่านะไม่ใช่ว่าต้องแบรนด์เนมแต่ที่สำคัญมากๆคือเสื้อผ้าต้องเหมาะสม อย่างบางท่านค่ะโอเคเป็นเสื้อยืดกางเกงขาสั้นลุงลังลุงลังไปวิ่งพอไปวิ่งปุ๊บเสื้อผ้าเนี่ยมันไม่กระชับพอมันไม่กระชับปุ๊บรำคาญหรือบางคนโดยเฉพาะรองเท้ารองเท้านี่ก็แน่นอนไม่ได้ว่าหรูหราหมาเห่าแต่ต้องเป็นรองเท้าที่เหมาะสมใส่แล้วสวมใส่สบายคุณวิ่งแล้วคุณไม่ปวดไม่เจ็บส้นเท้านึกออกไหมคะหรือว่าบางคนเนี่ยบอกว่าใส่ชุดนอนได้ไหมเนี่ยกระโดดมาเนี่ยฉันออกกำลังกายอยู่ที่บ้านไม่มีใครเห็นได้ค่ะไม่มีใครว่าเป็นสิทธิของคุณแก้ผ้ายังได้เลยแต่เดี๋ยวนะคุณใส่ชุดนอนแล้วคุณมาปั่นจักรยานอย่างเงี้ยกลายเป็นว่าผ้าเข้าไปเสียดสีไปอ้าวเปื้อนอีกชุดนอนเปื้อนกับล้ออะไรแบบอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันไม่ใช่ ดังนั้นที่สำคัญเลยค่ะ เคล็ดลับหนึ่งในการที่คุณจะลดความอ้วนให้อย่างยั่งยืนคืออุปกรณ์ในการออกกำลังกายซึ่งส่วนหนึ่งก็คือเสื้อผ้าขอให้เหมาะสมสวมใส่สบายนะคะกระชับนะคะถ้าอย่างเข้ารูปแบบหมอดาวได้ไหมอย่างเนี้ยได้แล้วแต่คนชอบเนาะบางคนก็ต้องดูนะคะรัดพอดีพอดีให้มันแบบว่าไม่อึดอัดจนเกินไปแล้วก็สำหรับหมอดาวเนี่ยเพิ่ม option หนึ่งก็คือสวยงามด้วยเพราะว่าอ่ะอย่างเงี้ยมาถ่ายคลิปเฮ้ยสวยนึกออกไหมคนดูมีความสุขนึกออกว่าอ่านิดนึงแล้วก็มันก็จะเป็นกุศโลบายแรงจูงใจด้วยอีกอย่างหนึ่งค่ะการที่เราลงทุนกับชุดออกกำลังกายมันก็เป็นนัยยะหนึ่งที่ทำให้เราเสียดายว่าเอาละฉันซื้อมาแล้วเสียเงินมาแล้วก็ต้องใช้ซะหน่อยนะคะโอเคแล้วก็ยังไงนะคะอย่าลืมนะคะที่สำคัญเสื้อผ้าพร้อมแล้วไปออกด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้สุขภาพดีกับหมอดาวคุณหมอพริตตี้ต้องไปก่อนอย่าลืมติดตามรับชมรับฟังหมอดาวนะและอีกช่องทางหนึ่งก็คือรายการที่หมอดาวเป็นผู้ดำเนินรายการนั่นก็คือ TNN Health ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะหมอดาวคุณหมอพริตตี้ต้องไปก่อนบ๊ายบาย